House of Car Phuket สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะทรายจะมาแนะนำวีธีการใช้รถเบื้องต้นสำหรับเจ้ารถ Ford Fiesta ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1,500 cc เป็นรุ่นตัว S Gear Auto เดี๋ยวพามาชมรอบๆคันกันก่อนเลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นสภาพภายนอกรถนะคะ รถคันนี้สวยงามพร้อมส่งมอบแล้วนะคะ มาชมภายในรถกันเลยค่ะ ภายในเป็นคอนโซลสีดำนะคะ มาพร้อมกับเบาะผ้านะคะ นี่ก็เป็นในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะ รถคันนี้เป็นกุญแจรีโมทนะคะ มีปุ่ม Unlock มีปุ่มล็อกรถ และมีปุ่มเปิดฝากระโปรงท้ายรถค่ะ เมื่อเข้ามาในรถแล้วนะคะ เสียบกุญแจเหยียบเบรกแล้วบิดสตาร์ทได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าจอเรือนไมล์นะคะ ด้านขวาจะเป็นมาตรวัดความเร็ว ตรงกลางจะเป็นมาตรวัดน้ำมันนะคะ ส่วนด้านซ้ายนะคะ จะเป็นมาตรวัดรอบเครื่องค่ะ พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชัน สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้จากพวงมาลัยได้เลยค่ะ ด้านซ้ายเป็นก้านเปิดไฟเลี้ยวซ้ายและขวาค่ะ ในส่วนของก้านด้านซ้ายสามารถกดสั่งการด้วยเสียงได้เลยค่ะ
Radio.
Radio.
ในส่วนของก้านด้านขวาเป็นก้านปัดน้ำฝนนะคะ ในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ สามารถกด CD ได้นะคะ ฟัง Radio ได้ เสียบสาย AUX กดโฟนได้ แล้วก็กดเมนูต่างๆได้ค่ะ และตรงนี้สามารถปรับระดับเสียงได้ค่ะ ตรงนี้เป็นปุ่มปลดล็อกประตูนะคะ มาดูในส่วนของระบบแอร์นะคะ จะเป็นแบบแมนนวลนะคะ สามารถปรับอุณหภูมิได้เลยนะคะ รถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีช่องจุดบุหรี่และมีช่องเสียบสาย USB ค่ะ และนี่เป็นเบรกมือนะคะ มาพร้อมกับที่วางแก้ว 2 ที่ค่ะ ตรงนี้เป็นที่เปิดไฟหน้ารถนะคะ มีช่องเก็บของให้เล็กๆน้อยๆค่ะ และนี่คือปุ่มเปิดกระจกมองข้างแบบไฟฟ้านะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่มล็อกกระจกนะคะ แล้วก็เป็นปุ่มเปิดกระจกทั้ง 4 บานค่ะ ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดฝากระโปรงหน้ารถค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องเราได้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะ วิธีการเปิดฝากระโปรงหลังรถสามารถกดปุ่มด้านใต้ได้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นภายในรถนะคะ มียางอะไหล่เครื่องมือให้เรียบร้อยค่ะ รถคันนี้แนะนำให้เติมน้ำมัน E20 เท่านั้นนะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิปการใช้งานเบื้องต้น House of Car หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณนิดจะประทับใจในการบริการของเรา ครั้งหน้านึกถึงกันอีกนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ